โอ้ยศอกมาแล้วครับ ศอกในไล่แขน ไม่ยอมให้ขึ้นบนแล้วครับ เหินฟ้า ไฟพยัคฆ์ขึ้นเข่าขวา เกี่ยวเชือกกรรมการแยกออกมา โอ้ย เข่าเริ่มทีนะครับ ไฟพยัคฆ์ กรรมการแซะออกมา คอยกักคอยบังคอยโต้เลยซ้ายติดบังยกเข่า ไฟพยัคฆ์ขยับขยับสร้างจังหวะ โอ้ยเข่าซ้าย โอ้เด้งเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย ศอกซ้าย แข้งขวาของไฟโอ้ยซ้ายของเหินฟ้าครับ เกาะในไฟพยัคฆ์ ดูครับ ซ้าย เที่ยวหลังกระแทกพื้นไปแล้วครับ โอ้ยระวังแข้งโดนหมัด
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้
นี่ครับมาแล้วครับ
บวกแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับแรกเลยให้สมราคาคู่เอกไปเลยเอา
โอ้ย
นี่ครับเอาเคาะเสียไปไฟพยัคฆ์
แยกปล่อยมือปล่อยมือ
นี่ครับ โอ้โหนี่ครับเดินเข้าหากับไฟพยัคฆ์ ซ้ายคืนเหินฟ้า
มาสร้างจังหวะกันใหม่
ฮะ
ไฟพยัคฆ์ขยับขยับ ดูครับช็อตนี้เป็นยังไงเข่าตีแล้วเกี่ยวไว้ครับ กรรมการแยก โอ้ย
โอ้โหแข้งขวาไปครับไฟพยัคฆ์ ขวาไปเม็ดหนึ่ง
ย้ำบ่อยๆซี่โครงนะครับขวาของไฟพยัคฆ์ อ้าว กลิ้งไปทั้งคู่ ปั่นหมัดมาแล้วครับเหินฟ้า โอ้ย ศอกฉวัดเฉวียง แข้งขวาสกัด โอ้โห บัดเสียเลือดไปปลายครับหมดยกสุดท้ายครับ ไฟพยัคฆ์ช.ห้าพยัคฆ์ ชนะไปครับ หลังจากชกกัน